กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อจ้าพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มัดกระบองพี่น้อง ไปหาเก็บ ขี่กุ้ง
หลังจากกินข้าวแลงแล้วพี่น้อง
คือขี้ตก ขี่ตกนั่นแหละ
เฒ่าแม่เพิ่นก็มามัดกระบองเพราะว่ามื้อเว้นนี่เพิ่นไปหาอันเก็บขี้ตกเนาะพี่น้อง หรือว่าขี้กุ้งเนาะบ้านเราฮ้องขี้ตก อันยางกุ้งหั้นแหละพี่น้อง เวลาอัน หน้าแล้งเนาะยามลมอากาศอันหนาวๆจั่งนี้ยามลมนี่ อัน
เหนียวแห้งนะพี่น้องเลย
เขาเว้าจั่งใดวะเราก็เว้าบ่เป็นแบบว่า ต้นไม้มันสิถ่ายเทออกมาหั้นนะพี่น้อง ยางมันน่ะ
มัดกับโบเป็นดอกพี่น้อง
ยางมันตกออกมาเฒ่าแม่เพิ่นไปหาเก็บพี่น้องสองมื้อพี่น้องจั่งได้เต็มคุอันนี้ เพิ่นมาซับซับซับพี่น้อง แล้วก็มามัด
มัดกับมัดบ่งามพี่น้องเลย
แต่ว่า ขี้ตกเฒ่าแม่นี่พี่น้องเอ้ยไปซื้อไปก็ติดใจ ติดใจจนว่า เจ้าของจนบ่อยากขาย ไผมาซื้อก็เหมือนว่ามาซื้อได้พี่น้อง ขอ ขอเนี่ยกัวขอไปขอซื้อว่าซั่น กันอันบ่ขายผัด อันญาติพี่น้องหั้นนะพี่น้อง พี่น้องแบบว่าต่างให้เนาะสังเกตขี้ตกเฒ่าแม่อันกระบองเฒ่าแม่พี่น้อง ยาวยาวคนอื่นเขาเฮ็ดนั่น ประมาณสองคืบมั้ง บ่แม่น ประมาณคืบปลายเนาะแม่ แต่ของเฒ่าแม่นี่นะยาวพี่น้องเอ้ย สองสี่หกแปดต่อบ่แม่ อย่าเฮ็ดลูก
อีพ่อบอกให้เขาบอกก่อน
กระบองเฒ่าแม่นะแปดตอกมัดพี่น้องแปดขอ ขอยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย ไผซื้อไปก็ป๊าดติดอกติดใจ พันอันน้อยหนึ่งกะดึงจนบ่ออกซะเหนียวคัก
ถ้าบ่ได้สันแน่นะเฮาสิดังเอง
นี่นะมีคนมีคนมาซื้อแต่แม่สิคัดเอาแต่อันยาวๆให้ ลืมละร้อยบาทพี่น้องเอ้ย ลืมละร้อยกะ สิบอันลืมหนึ่งนะโอ้ยถึงอันละสิบบาท ถ้าแม่ไปหาสองมื้อก็บ่ได้พอลืม สองมื้อก็บ่ได้พอร้อยบาท แพงไว้ดังเฮาเองพี่น้องเอ้ยแต่ว่า คันญาติพี่น้องอันมาขอมาหยังถ้าแม่เพิ่นก็ให้อยู่ ตามมันหายากหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่อยากขายมันดอกแพง
แม่นดังยามฝนตก
บ่แม่นน่ะแม่น้องเดือนถ่ายลงแล้วสิรีวิวขายเด้อพี่น้องเอ้ย รีวิวให้เบิ่งวิธีหาเนาะ <laughs> บ่ได้อยากขายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิมีอันจั่งใดว่าสิ อันสั่งเด้อแม่น้องเดือนเพิ่นสิว่าอ้าวบ่มีให้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีออเดอร์ให้ <laughs> ของหายาก <laughs> ถ้าอันยามมันบ่ตกก็ไปหาก็บ่ได้ ทางหลังก็สิรกเรือนนี่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัย อันนั้นก็เป็นถุงมะขามเปียกพ่อน้องเดือนปอกไว้ขาย มะขามก็ขึ้นราคาแล้ว เก็บกับพ่อน้องเดือนบางคำนี่ สองกระสอบ สามสิบปอกมื้ออื่น พอได้ค่าขนมให้ลูกพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจย่ำแย่ วิวก็บ่ดี ต้องหารายได้เสริมพี่น้อง <laughs> ปอกมะขามขาย <laughs> ถ้าแม่ก็หาขี้ตก หาไว้ใต้ เดี๋ยวอันเขาสิมาตัดค่าไฟเด้อ <laughs> เศรษฐกิจย่ำแย่ ต้องไต่กระบองเถอะแม่ <laughs> ประหยัดไฟเด้อแม่ บัดนี้ไต่กระบองเอา <laughs> จะไปหาฮอดไสนี่แม่
ป้าดโธ่บ่อยากให้ถามมาฮอดใส่
เกือบฮอดนาพอง
แค่ แค่แม่นย่างกับแม่นฮอดสวรรค์
อืมย่างอยู่เบิดมื้อ
เบิดมื้อ บ่ได้ห่อข้าวไป
เกือบฮอดคอง
มา เผื่อมาจ้อมบ่อยากฮอด
เฒ่าแม่ไปตั้งแต่ มัดแขนแม่เฒ่าแล้วเนาะมื้อเช้านี่แม่ จักโมงวะ
แม่น
แปดเก้าโมงเนาะแม่
มา
เก้าโมงได้อยู่แม่
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณเก้าโมงเนาะถ้าแม่ไป จนว่า ห้าโมงครึ่งจึงได้มาฮอด ข้าวบ่ได้ถือไปกินข้าวเทื่อเดียว
โอ้ยมัดกับบ่งามพี่น้อง
ส่ำนี้แหละแม่
มัดกระบองบ่งาม
หาก็ได้สามอัน ใบตองนี่ก็ ต้องเลือกเอาคัดเอาคักแน่บ่แม่ ในต้นมันน่ะ
แม่น หาต้นน้อยๆอันน้อยๆยาวๆ
หาใบน้อยๆยาวๆใบปอดอีกแหน่เนาะจั่งได้
ใบปอดและ ปูนขี้ตกก็ได้พี่น้อง
อืม
ซับแล้วแล้วก็ได้เหนียว
ใบตองนี่ก็หาเท่าใดต้นพู้นแหล้วเนาะเพื่อสิพอนี่ก็
บ่เว้าเท่าได้ต้น หาไปเรื่อยๆเห็นงามๆแล้วก็เอา
เอาไปนำ
เอาไปนำ
สิได้ฮอดลืมอยู่แม่นี่เต็มคุจ้ะนี่
บ่ฮอดแหล้ว
กระบองเท่าแม่นะเกรด A พี่น้อง A แบบว่าพรีเมียมเลยนะ <laughs> เอา <laughs> ไฟไต่เอากระเบิด <laughs> เกรด A เกรดพรีเมียมโลด เอาอีกแล้ว จอมป่วนเฮา
จะเอ
เออจะเอสบายดีปะลุง
จะดู
ปะลุงสบายดีปะลุง โอ้ยตัวป่วนพูด
ว้า เจ้าตัวป่วนเดี๋ยวแม่ก็บอกแม่ฮะ
พอน้องเดือนมาเอาไปเลยพี่น้องไอ้ตัวป่วนนะเอา พูดเสียงไหลกันปันงัวปันควาย สนั่นหวั่นไหวค่ะมาตื่นมา ลูกสองคนพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยสองคนในเฮือนนี่ ปุ้ย สำงานบุญงานหนึ่ง <laughs> สนั่นหวั่นไหวคำมา <laughs> กันมีขนมละไข่แน่มิดแน่ ซื้อหลายก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง เฮือนครัวก็โหกโหกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นสอบถ่าน เฮ็ดเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยถ่านก็เฮ็ดไว้ดังเองบ่ได้ซื้อเพิ่นเพราะว่าซื้อเพิ่นมันก็สิแพงพี่น้องเอ้ยสอบละร้อยก็ดังได้บ่พอเดือนเนาะ เฮาเฮ็ดเอาเอง เวลาเฒ่าแม่เพิ่น เลื่อยไม้เฮ็ดเรือนให้น้องสาวพี่น้อง งาหยังมันเฮาก็ไปตัดลงเตากับพ่อน้องเดือนพอได้ดังในครัวเรือน บ่ได้ขายจักเทื่อดอกถ่านก็ พอได้ดังเพราะว่าเฮาไม้บ่หลาย บ่มีไม้เฮ็ด <coughs> ถ้าเบิดดังอันนี้ก็ไปหาเก็บน้ำห้วยน้ำหยัง มาเผาถ่านพอได้ดัง แต่ก็บ่เคยได้ดังพื้นดอกพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็ดังถ่านนั่นแหละเบิดแล้วเฮาก็เฮ็ด ญาดเวลาเฮ็ดเอา บ่เคยได้ซื้อจักเทื่อดอก ประหยัด <laughs> แต่แม่เพิ่นบ่ให้ซื้อ บ่มีก็ต้องหาเฮ็ดเพิ่นว่า <laughs> อิหยังที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไป เวลาเห็นเราซื้อของใช้แบบว่าของที่หาเองได้น่ะเพิ่นให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้เฮ็ดเอาเอง ผู้บางคนที่เขามักง่ายนะแบบว่าดังไฟนี่เขาก็ ซื้ออันอิหยังก็แม่ไม้น้ำมันบ่แม่
แม่น้ำมัน
ไม้น้ำมันมาดังก็ได้พี่น้องแถวตลาดมีเนาะ ถ้าแม่ไม่ได้ค่ะต้องไปเก็บขี้ตกค่ะ
แต่แม่บ่ดัง
เปลืองนะแม่
ดังครั้งแรกก็ดีอยู่ดอก
มาปลาเอิงแล้วก็บ่เป็นตา
ครั้งต่อไปแล้วก็ โอ้บดีบดี
บ่คือขี้ตก
อืม
เฮ็ดไว้บ่ได้ดังสามปีมาดังก็ยังคักคือเก่า ขี้ตกเท่าแม่นั่นสองสามปีอันอันสองสามปีแล้วก็มีพี่น้อง เก็บถอนๆไว้ สังเกต เห็นบ่พี่น้อง โทรศัพท์แม่น้องเดือนเปิดแฟลชบ่ได้พี่น้องเอ้ยแบตเบิด อันนี้เป็น ของที่ทำแม่เฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง ประมาณยี่สิบกว่าเล่ม ยี่สิบหรือสามสิบแม่
บ่
สามสิบเล่ม
บ่ฮู้บ่ได้เบิ่งเลย
สามสิบเล่มพี่น้องเอ้ย ปีนี้ฮะก็ได้สามสิบเล่ม ฮอดเดือนได้แม่มันจังสิเศร้าตกกี่ตกนี่
เออเดือนหาพู้นแหล้ว เดือนหาพู้นแหละผ่าพ้น
ช่วงนี้มันตกแห้งวะ
ตก ช่วงนี้แหละเอาปีนี้ขี้ตกบ่ตก เออ
มันบ่อยากตกเนาะ คนเก็บก็หลาย ไปเก็บแต่ละเทื่อนั้นไปเป็นเท่าไรเป็นซาว คันอัน เพิ่นไปบ่หลายคนแหน่มื้อนี้ไปสองคนก็ได้แน่คันไปหลายคนน่ะบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากะ คือว่าหลายๆคนหากะญาติกันเนาะ เจ้าเขาต้นนั่นข้อยเขาต้นนี้ ข้อยเขาต้นนั่นเจ้าเขาต้นนี้เบิดเลยอันนี้สองคนโลดเบิดโคกะ คอยเก็บไปก็ได้ <laughs> คลิปนี้ก็ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อโอ้งามคักเว้ยเนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี